รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาช่วยกันมาสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาได้ทำงานได้มีงานทำ
เชื่อว่าวัยรุ่นเขายังมีศักยภาพในการพัฒนาตัวเองในการทำเพื่อสังคม
เราก็จะได้ดึงพวกเขามาให้อาชีพพวกเขาให้โอกาสพวกเขานะคะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
สวัสดีค่ะ พบกับนิรมนเมธีสุวกุลในรายการวัยอันตรายเด็กกล้าดี ทุกครั้งที่เจอกันเราก็มีเรื่องชื่นใจอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องราวจากเด็กๆในชนบทว่าเขากำลังทำอะไรกันบ้าง เรื่องวันนี้จะแปลกแตกต่างจากทุกๆเรื่อง นั่นก็คือเราจะได้เห็นการเรียนรู้ของบรรดาสมาชิกสภาเด็กและเยาวชน ซึ่งอยู่ที่จังหวัดยะลาค่ะ บรรดาผู้บริหารสภาเด็กแล้วก็สมาชิกเนี่ยเขาก็มองหาว่าในพื้นที่ของตัวเองจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะช่วยให้เด็กๆในพื้นที่มีคุณค่าในตัวเองและสามารถทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตเพิ่มมากขึ้น เรื่องของเรื่องก็คือที่นี่เป็นที่ที่มีเด็กนอกระบบการศึกษาเยอะมากเลย จะทำยังไงกันดี
พี่ada di rumah? Tak ada. สำรวจชุมชนนี่
มาช่วยกันมาสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาได้ทำงานได้มีงานทำ
อยากจะให้เด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านนี่มีงานทำเพื่อจะได้ห่างไกลกับ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
ที่ชุมชนบ้านปาโจ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เป็นมุสลิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เด็กๆจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวออกนอกระบบการศึกษานะคะ แล้วในส่วนของชุมชนเองก็มีความกังวลว่าเด็กๆที่ค่อนข้างจะมีเวลาว่างมากเนี่ยจะทำอะไรกันดีแบบไหน เพื่อให้เด็กๆมีความเข้มแข็งรู้คุณค่าในตัวเอง และไม่เลือกหนทางที่ไม่ดีนะคะ ในเรื่องนี้สภาเด็กและเยาวชนเขาก็มีความตระหนักเหมือนกัน แล้วก็อยากจะช่วยชุมชนว่าจะทำอย่างไรให้เกิดกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจ และสามารถทำให้เด็กๆในชุมชนนั้นเข้มแข็งขึ้นได้ ไปดูค่ะ
อยู่ไอ้นั่นสภาสภานักเรียน
ก็คือวันนี้เฟจะจะไปทางนี้
วันนี้น้องๆสภาเด็กและเยาวชนตำบลยะลาลงพื้นที่สอบถามความคิดเห็นคนในชุมชนที่มีต่อวัยรุ่นนอกระบบการศึกษา เพื่อหาแนวทางจัดกิจกรรมให้กับวัยรุ่นในชุมชนค่ะ
ได้เป็นที่มาของงานโครงการของศูนย์การเรียนรู้เป็นการดึงน้องนอกระบบเข้ามามีส่วนร่วมปลูกฝังเรื่องอาชีพเดี๋ยวเราแวะบ้านนี้กันนะสมัยก้อมจังบริหารซอนี่ จังตูเป็นสภาเด็กของตำบลยะลา
อ่า
พื้นที่ของเรานั่นก็คือมีปัญหาในเรื่องของวัยรุ่นพอแกไม่ได้เรียนต่อแล้วแกก็ไม่มีไม่มีกิจกรรมที่จะทำวัยรุ่นบ้านเรานี่ในมุมมองเหาะบ้านนี่คิดยังไง
แย่นะ
แย่
ถึงบ้านเรานี่จะแย่มากเลย
อืม
เริ่มต้นก็ได้รับฟังปัญหาและรับฝากความหวังมาด้วยเลยค่ะ
เพราะอะไรถึงแย่
ถ้ายังไงก็ขอความช่วยเหลือกันแล้วกันนะให้ทางสภาเด็กเนี่ย
อืม
ช่วยแนะนำช่วยชักจูง
อืม
วัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ย พยายามให้เขา มีความรู้มาช่วยกันมาสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างแหล่งเรียนรู้ แหล่งที่ว่าให้เขาได้ทำงานได้มีงานทำ
พี่ada dek rumah.
เก็บข้อมูลแบบสองภาษาค่ะ
Ada.
เมื่อพูดคุยกับผู้สูงอายุ
ตำรวจชุมชนนี่
น้องๆสภาเด็กก็สื่อสารด้วยภาษามลายูถิ่น ซึ่งเป็นภาษาหลักที่ใช้กันในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ
Yo mari nak tanya ha pok werung lek ning lah dia rumah kita. Boleh nak nak ketek?
นี่เก็บข้อมูลได้กี่หลังแล้ว
อ่าสอง
อันนี้หลังที่สองอยู่นะจ้ะเป็นยังไงบ้างป๊าคือถ้ามีงานทำมันดียังไงคะป๊า
ใช่ครับ Kalau ada kerja ni yo wasabe no. อ๋ออนาคตอ๋อก็เหมือนกับอนาคตของเขาก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับชีวิตเขาดีขึ้นพอมีอาชีพอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากอะครับ
ค่ะ คุณป๊ามากค่ะ
Ya, makasih <laughs> Ya ประมาณสัมภาษณ์อ่าสลามเลย
จะมาสอบถามเขาเรื่องเนี่ยวัยรุ่นลูกหลานเขาอะค่ะว่าแบบลูกหลานเขามีไหมที่ว่า เรียนหรือเปล่าหรือว่าไม่เรียนแล้วลูกหลานเขาทำอะไร แบบมีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงแล้วแบบไปมีแบบยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
ปิดท้ายด้วยการนัดหมายพูดคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน จะทำกิจกรรมทั้งที ก็ต้องขอความคิดเห็นจากผู้นำชุมชนด้วยค่ะ
หนูก็เห็นว่าแบบปัญหาของวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นนอกระบบเนี่ยไปมั่วสุมเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เนี่ยจะวนเวียนอยู่แบบเนี้ย
ถ้ามีงาน ภายในตัวก็ส่วนใหญ่จะจะไม่ยุ่งกับยาเสพติดนี่แหละ
ก็คืออาแบก็อยากจะส่งเสริมอาชีพให้กับพวกเขา
ก็ช่วงนี้จะมี การรวมตัวของกลุ่มเยาวชนในหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นการเพาะเห็ดของหัวขาวเพิ่งทำดึงเด็กเยาวชนเนี่ยเข้ามาเหมือนกับมีอาชีพเนี่ย ในความคิดของผมก็อยากจะให้เด็กวัยรุ่น ในหมู่บ้านนี่มีงานทำเพื่อจะจะได้ห่างไกลกับ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
ยังเชื่อว่าวัยรุ่นเขายังมีคนศักยภาพในการพัฒนาตัวเองในการทำเพื่อสังคมแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าการชักจูงการเสริมแรงบันดาลใจอะครับวันนี้เราก็ได้มาลงพื้นที่แล้วเราได้ทราบถึงปัญหาซึ่ง
สรุปสิ่งที่ได้จากการลงพื้นที่กันหน่อยค่ะดูเหมือนว่าความต้องการให้ส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มวัยรุ่นจะมาแรงสุดค่ะ
อย่างที่เราคุยกันว่าเรารู้ว่าแบบเดี๋ยวเราแกเป็นคนที่อ่าเป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถที่จะดึงเด็กนอกระบบเข้ามาช่วยงานอาชีพการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ว่าแกมีวิธีการยังไงถึงได้ไปเชิญชวนวัยรุ่นเข้าไปช่วยงานแกเดี๋ยวเราไปบ้านแกกันเนาะ
น้องๆเด็กและเยาวชนเขาพยายามสำรวจและก็ค้นพบว่าแหล่งเรียนรู้และสิ่งที่สามารถจะต่อยอดได้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของโรงเพาะเห็ดของปราชญ์ชุมชนนี่แหละค่ะก็เลยตัดสินใจว่าขอไปทำความรู้จักไปขอความรู้และจะไปปรึกษาดูซิว่าเราจะทำอะไรอะไรที่ดีให้กับชุมชนและก็เพื่อนๆเด็กและเยาวชนได้อย่างไรต้องติดตามต่อนะคะว่าจะออกมาอย่างไรบ้าง
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลคนทุกเพศทุกวัยเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานให้มีโอกาสได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ปีนี้ครบรอบสถาปนากระทรวง สิบหก ปีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่หน่วยงานที่มีผลงานการพัฒนาสังคมเป็นเลิศ สิบหก รางวัลองค์กรเอกชนที่มีผลงาน ซี เอส อาร์ ดีเด่น สิบหก รางวัลจัดนิทรรศการพม.กับธุรกิจเพื่อสังคมจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผู้ประสบปัญหาสังคม ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่กำลังจะมาถึงพันธกิจของกระทรวงเน้นการเป็นผู้นำด้านสังคมของไทยและอาเซียนมุ่งสู่คนอยู่ดีมีสุขในสังคมคุณภาพ
ก็คือต้องเริ่มจากการเข้าหาเขาเราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันดึงกลุ่มวัยรุ่นเข้ามามีส่วนร่วม
ก่อนที่จะลงมือทำอะไรก็ต้องศึกษาหาความรู้ทำความเข้าใจและที่สำคัญที่สุดก็ต้องลองลงมือทำอย่างที่ผู้บริหารสภาเด็กและเยาวชนตำบลยะลาเขากำลังทดลองกันอยู่นี่ล่ะค่ะ เขาจะต้องเดินทางไปบริเวณที่มีปราชญ์ชุมชนนะคะเขาทำโรงเพาะเห็ดนะจะต้องไปลองลงมือทำแล้วก็ลองประเมินดูซิว่าเอ๊ะจะเหมาะสมกับชุมชนตัวเองแบบไหนอย่างไรบ้างขั้นตอนต่างๆเนี้ยก็จะมีประโยชน์สำหรับเราด้วยนะคะในขณะเดียวกันก็ไปดูว่าเขามีความตั้งใจจะต่อยอดอย่างไรค่ะ
ยอปากกาลามอน
อ่า อ๋อ you boleh pakai apa? Empat bulan nah.
น้องๆสภา เด็กไม่พูดพร่ำ
Itu kita buat sekali boleh.
ทำเพลง
เดือนหลังๆนี่มันก็
มาถึงศูนย์เรียนรู้ก็ยิงคำถามกันรัวๆเลยค่ะ
แบแล้วแต่ละก้อนนี่แบบต้นทุนใช้ประมาณไหนอะคะ
ต้นทุนประมาณบาทกว่าแต่ละก้อนนะเพราะว่าต้อง
อยากได้ความรู้เรื่องเห็ดก็ต้องเข้าโรงเรือนเพาะเห็ดค่ะ เข้าไปดูให้เห็นกันไปเลยว่าข้างในเป็นยังไง
ถ้าเราจะขายก็ให้มันใหญ่หน่อยสักสองนิ้วเพราะว่าสองนิ้วกว่านี่มันอ่ามันจะได้น้ำหนักอะไรประมาณ
ทั้งหมดนี้ก็คือวัยรุ่นเป็นคนทำ
อ่าวัยรุ่นทำทำหมดเลยของกลุ่มของแกหมดเลย
วัยรุ่นที่มาทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นที่ว่าเป็นเด็กนอกระบบใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ เป็นศูนย์เรียนรู้ก็จะให้ใครก็ได้ที่ว่าจะขอเรียนเกี่ยวกับเห็ดก็สามารถที่จะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เด็กๆที่ว่าไม่ได้เรียนหนังสืออะไรถ้าถ้ามาตรงนี้เราก็ให้แนวแนวคิดหลายๆอย่างเรื่องการเรียนเรื่อง ความเป็นอยู่เรื่อง หลายๆอย่าง
หนูอะอยากรวมกลุ่มกลุ่มของเด็กนอกระบบเนี่ยมาทำแบบโรงเรือนเห็ดเหมือนแม่เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ไป หาเด็กกลุ่มนี้ได้เลย เด็กๆกำลังทำเข้าไปดูแล้ววิธีการ อาวิตุล่ะ
อันนี้มันเป็นอะไรอะแม่
กวนกวนอันนี้ขี้เลื่อยว่าจะผสมทำก้อนเห็ดแล้ว
เบะเบะนั่นนี่ใช้ฮะนั่นนี่ฮะนี่
เรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ถึงเวลามาลงมือทำบ้างค่ะ กลุ่มวัยรุ่นนอกระบบกำลังผสมอาหารเห็ดก่อนนำไปอัดเป็นก้อน เจอกันแรกๆก็อาจจะเกรงๆกันหน่อยค่ะ
ขั้นตอนที่ว่าผสมน้ำนี่ต้องต้องถ่ายไหม แต่ตอนอันนี้ยังยัง ยังไม่ค่อยได้ต้องเพิ่มน้ำอีกหน่อยเนี่ย อ่า อ่า tengok tengok ah tak apa apa hagu dulu.
ขั้นตอนที่ยากที่สุด ผมว่าน่าจะเป็นการผสมสูตรของเขาอะครับ เพราะมันมีหลายอย่าง แล้วก็บางอย่างก็สูตรของเขาปริมาตรที่เขาใส่มันไม่เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าส่วนนั้นยากที่สุดนะครับ
Yo nampak nampak banyak tu buat tu baik sikit apa yo nak bocuk ke apa lagi.
น้องๆสภาเด็กกำลังช่วยกันทำก้อนอาหารเห็ด มีเพื่อนๆพี่ๆที่มีความชำนาญคอยให้คำแนะนำ งานนี้ไม่ต้องกลัวพลาดค่ะ
เดี๋ยวลองทำก้อนเห็ดกับน้องๆค่ะ ตอนนี้นี่ที่เห็นรอบๆอยู่ตรงนี้คือมือใหม่เกือบหมด มือใหม่ยกมือสูง มืออาชีพมีหนึ่งคนแล้วก็นี่มืออาชีพที่สุด <laughs> ทุกคนก็จะแย่งกันเป็นมือใหม่นะคะ ตอนนี้เพราะว่าถ้าทำผิดก็จะไม่เป็นไรเพราะไม่เคยทำอย่างนี้เนี่ยสมมุติถ้าพี่ใส่ด้วยสายตาอย่างเงี้ยอย่างนี้ถือว่าแน่นยัง
ยังยังครับพี่ใส่เกือบเต็ม
อ๋อใส่ให้เกือบเต็ม เพราะอัดลงไปอย่างเงี้ยเหรอ นี่เราเราเห็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวถามเขาต้นหน่อยเท่าที่เริ่มทำกระบวนการมาเนี่ยมองว่าน้องๆสภาเด็กสามารถทำโรงเห็ดของสภาเด็กได้ไหม
ได้นะครับ
ทำไมถึงมั่นใจว่าได้
เพราะว่าขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากถ้าเราเข้าใจถึงกระบวนการของมัน แล้วก็เราจะได้ทำงานร่วมกับวัยรุ่น แต่ว่าวันนี้ก็เหมือนกับเออเรามาสานสัมพันธ์กันมาจับมือกันเริ่มนับหนึ่งไปด้วยกันเราจะมาทำเพาะเห็ดกันนะอะไรอย่างเงี้ยแผนของสภาเด็กของเราก็อยากจะมาลงให้กับพวกเขาก็คือต้องเริ่มจากการเข้าหาเขาเพราะว่าเราจะได้ช่วยๆกันเราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันก็คือดึงกลุ่มวัยรุ่นเข้ามามีส่วนร่วม
ตั้งใจมาเพราะว่าเป็นโครงการของวัยรุ่นในหมู่บ้านก็ดีครับได้ร่วมใจกัน จะไม่แตกแยกไงกลุ่มวัยรุ่น เขาจะเป็นแบบเห็นแบบสามัคคี
มีประโยชน์มากเลยนะคะ หลายคนคงจะรู้วิธีการเพาะเห็ดการเลี้ยงดูหรือว่าดูแล แต่ว่าเรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นเลยนะว่าการที่มีโรงเพาะเห็ดหรือว่ามีแหล่งเรียนรู้แบบนี้เด็กเยาวชนวัยรุ่นก็จะมีโอกาสได้เรียนรู้ไปด้วยและสามารถอยู่ได้เพราะมีรายได้มีเป้าหมายในชีวิตนะคะสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเด็กๆเขามีความตั้งใจแล้วล่ะแต่จะผลักดันให้เกิดโรงเพาะเห็ดผลักดันและขับเคลื่อนกิจกรรมได้ด้วยวิธีไหนล่ะสักครู่ติดตามค่ะ
สภาเด็กจะสำเร็จได้เราต้องมีใจรัก เพราะว่าถ้าเราไม่มีใจรักเราจะทำงานหรือกิจกรรมใดๆเราก็ไม่สำเร็จลุล่วงครับ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชนมอบเข็มเครื่องหมายเยาวชนพระราชทานแก่ตัวแทนเยาวชนโครงการเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์และผู้นำเยาวชน ยี่สิบเก้า คนก่อนจะออกเดินทางร่วมกับเยาวชนอาเซียนและญี่ปุ่น สามร้อยสามสิบ คนระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมเวลา ห้าสิบสอง วัน
ตัวแทนประเทศ ที่จะไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยวของของไทยเราด้วย
ปีนี้เรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์จะแวะเยือนประเทศไทย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และบรูไน แวะเยือนไทย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีกิจกรรมร่วมกันทั้งบนเรือและในประเทศที่เรือแวะเยือน เช่น อภิปรายทางวิชาการ กิจกรรมนันทนาการและกีฬา แลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม เยี่ยมคารวะบุคคลสำคัญ ทัศนศึกษาสถานที่สำคัญ ทำกิจกรรมร่วมกับเยาวชนท้องถิ่นและครอบครัวเจ้าภาพ
คือการที่เราจะได้ไปแลกเปลี่ยนความเห็นหรือความคิดต่างๆเกี่ยวกับหัวข้อที่เขากำหนดมาให้เช่นเรื่องสังคมผู้สูงอายุความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นทำให้เอ่อความคิดของพวกหนูเนี่ยกว้างไกลขึ้นแล้วก็สามารถนำความคิดเนี่ยเอ่อกลับมาพัฒนาประเทศได้ในอนาคตค่ะ
ให้อาชีพพวกเขาให้โอกาสพวกเขานะคะเขาก็จะไม่มีเวลาไปหันเหหรือว่าไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
ช่วงคลิปเด็ดสภาเด็ก สภาเด็กและเยาวชนตำบลดอนกลางจังหวัดมหาสารคาม แสดงศิลปะการแสดงพื้นบ้านหมอลำกลอน สอดแทรกเนื้อหาสวัสดิการที่พึงได้รับของผู้สูงอายุ ให้คุณตาคุณยายในโครงการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุตำบลนาศรีนวล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับผู้สูงอายุ หนังสั้นรักรอก่อน โดยสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดมุกดาหาร นำเสนอแนวคิดรักอย่างไรไม่ให้ตั้งครรภ์ เน้นการรู้จักปฏิเสธและรักษาความสัมพันธ์ที่เหมาะสมในวัยเรียน
บ่าวโทรมา
สภาเด็กและเยาวชนตำบลแคนน้อยจังหวัดยโสธร ให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา ผ่านคลิปวิดีโอบทบาทสมมุติ เน้นกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นตอนต้น ให้ความรู้เรื่องเพศศึกษาและอนามัยเจริญพันธุ์
เห็นเด็กกลุ่มต่างๆทำกิจกรรมอยู่ก็ชื่นใจนะคะ ขอให้กำลังใจทุกฝ่ายเลย ใครทำกิจกรรมอะไรอยู่ส่งเรื่องราวมายังรายการวัยอันตรายเด็กกล้าดี พร้อมที่จะช่วยเผยแพร่นะคะ ส่วนเนื้อหารายการวันนี้พี่ๆทีมงานไปไกลถึงจังหวัดยะลา หลังจากได้ไปเรียนรู้วิธีการดูแลเห็ดแล้ว ไอเดียต่อไปก็คืออยากจะลองแปรรูปผลผลิต ฝีมือเด็กๆเยาวชนจะเป็นยังไงนะ และจะขับเคลื่อนต่ออย่างไร ติดตามค่ะ
ป่ะ
เราเราเร็ว
ลอยไป
จะทำกิจกรรมให้ยั่งยืนก็ต้องคิดเรื่องการเพิ่มมูลค่าไว้ด้วยค่ะ
ตอนนี้เด็กๆกำลังช่วยกันคิดเมนูที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับเห็ดนางฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กๆเขามีเมนูอะไรเตรียมเอาไว้ในใจกันบ้างค่ะ
เมนูแรกก็จะเป็นเมนูทอดมันเห็ดค่ะ แล้วก็เมนูที่สองก็จะเป็นน้ำพริกเห็ดนางฟ้าแห้ง ก็คือทอดมันอ่ะมันสามารถแบบเป็นกับข้าวได้ เป็นของกินเล่นได้อะค่ะ หรือว่าเรา มันน่าจะเหมาะกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้มันเป็นแค่กับข้าวนี้อาจจะเบื่อ
ทอดพริก นี่เราสดๆไปเลยนะคะ เด็กๆกำลังคั่วพริกด้วยค่ะ ที่บอกว่าจะมีทำน้ำพริก อร่อยแน่นอนนะ ไหวไหมไหวไหม
ไว้
โอเค
เด็กๆช่วยกันคนละไม้คนละมือ กระทะนี้ทำทอดมันเห็ดค่ะ ทอดไปชิมไปก็จะอิ่มๆหน่อย
สุกไหม
ถูกอร่อยด้วย
นะคะเดี๋ยวเอาไว้ค่อยรอชิมพร้อมกัน
กระทะอีกใบก็ทอดเห็ดให้กรอบสำหรับเป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำน้ำพริกเห็ดค่ะ แผนกโขลกพริกก็ทำหน้าที่สุดความสามารถ
เนี่ยใน YouTube บอกว่าใส่เนี่ยใส่ลงไปใส่ลงไป
พริกพร้อมเห็ดพร้อมคลุกเคล้าให้เข้ากันเติมหอมเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็เกลืออีกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ
แม่ไม่กระจ่าแม่ไม่กระจ่ามาชิมมาชิมมาชิม
แปลว่ารสชาติน้ำพริกของน้องๆเป็นยังไงคะ
ก็ใช้ได้เลยครับน่าจะ ให้กลุ่มแม่บ้านมาประยุกต์ใช้บ้าง
เมื่อกี้เด็กๆเขาอยากจะเติมหอมเจียวกระเทียมเจียวเพิ่มแต่
อืม
แบมองว่ายังไงอืม
อ่าอันนี้ต้องต้องดูที่ว่า เราทำเมนูเมนูเห็ด
ปริมาณ ค่ะ
ถ้าเอาอย่างอื่นมากลบมามาใส่เยอะกว่ามันจะกลบจะกลบอ่า
เห็ด
เห็ดอะไรพวกนี้
ถ้ามองด้วยสายตาเลยแบมองว่ามันน่าสนใจไหมถ้าจะเป็นคนซื้อเนี่ยมันดูน่าจะขายได้ไหม
อ่าใช้ได้เลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มที่ว่าเพิ่งหัดก็น่าจะต่อยอดได้
นะ
ในที่สุดการแปรรูปเห็ดของน้องๆสภาเด็กก็สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถแปรรูปเห็ดพวกนี้ค่ะมาต่อยอดทำผลิตภัณฑ์ทำเป็นแบรนด์เลยเนี่ย วัยรุ่นที่ว่าอยู่นอกระบบนะคะเราก็จะได้ดึงพวกเขามาให้อาชีพพวกเขาให้โอกาสพวกเขานะคะได้ทำอาชีพแล้วเขาก็จะไม่มีเวลาไปหันเหหรือว่าไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วพอเห็นวัยรุ่นวัยรุ่นกลุ่มนี้กลุ่มไหนๆก็แล้วแต่ที่เป็นวัยรุ่นแว้นอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาจะไม่ค่อยให้ คุณค่าอะไรมาก ผมก็จะพยายามแบบสร้างกิจกรรมอะไรก็ได้ที่จะให้พวกเขาได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมา
เราสามารถที่จะเชิญชวนเพื่อนๆให้มาปลูกเห็ดกับเราให้มาหารายได้ แล้วในอนาคตต่อไปหนูก็ คิดไว้นะคะว่าอยากจะสนับสนุนให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะแปรรูปเห็ดของเรานะคะให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ออกจำหน่ายตามท้องตลาดต่อไปค่ะ
น้ำพริกเห็ดกับทอดมันดูดีค่ะ พี่ๆทีมงานชิมแล้วบอกว่าอร่อยใช้ได้เลยทีเดียว น่าพัฒนาต่อนะคะ สิ่งที่เราได้เห็นนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นว่าบรรดาผู้บริหารสภาเด็กและเยาวชนในระดับตำบลยะลา ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เขาได้เรียนรู้อะไรที่สำคัญ และที่สำคัญกว่าก็คือเขาคิดว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยเขาอยากจะเผยแพร่ให้กับสมาชิกสภาเด็กและเยาวชนต่อไปเพื่อจะเป็นอาชีพใหม่ๆทำให้เด็กๆได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าและไม่แน่นะคะอาจจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นในอนาคตก็ได้พี่ๆทีมงานเองจะติดตามผลงานของเด็กและเยาวชนพร้อมที่จะนำมาสนับสนุนช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในด้านใดพบเห็นเรื่องราวของเด็กๆดีๆแบบนี้ส่งเรื่องราวมาที่รายการวัยอันตรายเด็กกล้าดีพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ